ยอ่ะ <laughs> พ่อนี่กลัวจะตายแล้ว นี่เป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ด เฮ้ยน้องมีน ตายแล้วตายแล้ว อันนี้เป็นชั้นสามสิบเอ็ดนะฮะของหอโหวต
เรื่องราวจากสถานีจากหอโหวดร้อยเอ็ด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะตอนนี้ผมอยู่ที่ หอโหวดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับว่าหอ โหวดนั้นมีอะไรบ้างให้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าราคาการเข้าชมหอโหวดราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้ได้พาน้องมีนมาที่ร้อยเอ็ดครับ ไปไป น้องมีน
ปลาใหญ่มาก
มีน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนลูก ไปหอโบสถ์กัน ไกลนะนี่ไม่ใช่ใกล้นะเนี่ยสูง อันนี้ไป ไปลูกไปอันนี้มาอันนี้มา ไปตอนนี้พาน้องมีมาดูหอโบสถ์นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ใหญ่มากเลยครับ
ข้ามแล้วไหมอะนะ
ข้ามที่ขาข้ามตรงนู้นก็ได้ไหม นี่มันต้องข้ามตรงนี้ข้ามทีเดียว ฝั่ง ทางซ้ายมือก็จะเป็นบึงนะฮะ เขาเรียกบึงอะไรบึงพลานชัยหรือเปล่า นี่สำหรับหอเวทก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สวยงามมากครับ จังหวัดสุรินทร์ยังไม่มีเลย
ไม่มีอะไร
หออะไรเนี่ย
น้านำนะ น่ารักแท้คันเนี้ย
นี่นะครับโอ้โห นะครับ อันนี้จะเป็นหอโหวตจำลองนะฮะส่วนหอจริงก็อยู่ด้านหลังเนี่ยสูงมากเลยครับทุกคน วันนี้ผมพาน้องมีนมาดู เชีย go over here go straight ไปเลย go straight go straight running running สูงมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าข้างบนมีอะไร นี่นะจะเป็นบุคคลทั่วไปห้าสิบบาทผู้สูงอายุหกสิบถึงเจ็ดสิบปีสี่สิบบาทนะฮะนิสิตนักศึกษาสี่สิบบาท ทำไมนิสิตนักศึกษาอ๋อตั้งแต่สิบคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผู้สูงอายุเจ็ดสิบเอ็ดฟรีเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปขึ้นฟรีนะเด็กที่มีส่วนสูงอายุไม่เกินเก้าสิบขึ้นฟรีผู้พิการขึ้นฟรีสามเณรพระภิกษุขึ้นฟรีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ
ทิศใต้ของหอโหวดฝั่งศาลากลางเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดแก่นักท่องเที่ยวหอโหวดผู้ออกกำลังกายคนอื่นๆและเอื้อเฟื้อแก่ผู้มาทำกิจกรรมสันทนาการชนิดอื่น เช่น เดินเล่น ชมรมลีลาศ รำกระบอง สอง ให้ผู้เล่นกีฬาเล่นชิดซ้ายเสมอ เพื่อความสะดวกในการสัญจร ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
<laughs>
และเกิดความเป็นระเบียบ
อะไร อ่ะอยู่ข้างหลังกระเป๋า
เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงขึ้นลงกี่โมงพี่
เปิดเอ่อเปิดซื้อบัตรรอบแรกเก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็เข้าชมรอบแรกสิบโมงค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นพิเศษค่ะ ปิดเราปิดสี่ทุ่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะ ซื้อบัตรตอนสามทุ่ม
ดีเลย โอเค
เดี๋ยวซื้อบัตรทางนี้นะคะ เดี๋ยวทุกท่านนั่งรอฝั่งนู้นได้นะ
ครับ เดี๋ยวเราพามาซื้อบัตรนะครับ หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับร้อยเอ็ดทาวเวอร์ตรงนี้ เขามีวันหยุดมีอะไรไหมฮะ มีวันหยุดมีอะไรบ้างหอโหวตนะ
วันนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีวันหยุดค่ะมา
อ๋อทุกวันนะฮะ ใครที่อยากมานะไม่มีวันหยุดนะครับมาช่วงนี้ก็เปิดถึงสี่ทุ่มด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด
อืม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดนะ เจ้าหน้าที่บอกกัน เราจะขึ้นไปเป็นทีมแล้วรอแป๊บนึง เราจะดูให้ดูบริเวณข้างในก่อน <laughs> เด็กๆชอบนะครับ นี่นะบัตรคนละห้าสิบบาทครับ คนละห้าสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะไป นิสิตนักศึกษาก็ให้สี่สิบบาทลดไปสิบบาท
เยอะเยอะค่ะ อ้าวไหนบอกว่าไม่เยอะ
ห้าบาท
ขอบัตรได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
สี่ผู้ใหญ่
นักนักศึกษาหนึ่ง และเด็กเด็กหนึ่ง
เดี๋ยวล้างมือรอได้เลยนะคะ รอรับบัตรหนึ่งท่านนะคะ ล้างมือที่กล่องสีขาวเลยนะคะ
ขอบคุณครับอ่ะ
ไม่ต้องกดลิฟต์นะคะ
ครับ
แต่ละคนปิดตัวเอง
ขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวเราไปแล้วก็เราต้องมา
ประมาณ ประมาณขึ้นมาอยู่
มองไม่เห็นอุ้มหน่อยเถอะอุ้มหน่อยเถอะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยหายใจไม่ออก
บีมเขียวนะลองเออ
คิดว่ามันไม่มีพื้นที่
สี่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ หก แปด เก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด
สูงสุด
โอ้สูงเลย
สูงสุดชั้นสูง
สามสามเอ็ด
ยังมีอีก
เราขึ้นจากชั้นบนนะครับมาชั้นสามสิบเอ็ดนะฮะ
ชมวิวชั้นที่สามสิบเอ็ดก่อนนะคะ
โอ้ลุย
หนูเดินก่อนค่ะ
เสียวกันนะ เสียวกันนะ อันนี้เป็นชั้นสามสิบเอ็ดนะฮะของหอโหวต นี่ค่ะเลิกน้องมีน อ่าโอ้โหอลังการว่ะ
หันหน้ามาหาแม่นิดนึง หันหน้าหาแม่ก่อนหันหน้าหาแม่ก่อน
อันนี้เป็นบริเวณชั้นสามสิบเอ็ดนะครับเห็นมุม พาโนรามาเลยนะครับทุกคน เป็นเมืองนี่เป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เห็นเป็นบึงเนี่ยเป็นบึงพลานชัย บึงพลานชัยนะฮะใหญ่มาก เดี๋ยวเรา
อ่ะ โอเคไป
อ่านี่เดินกันออกนะ แล้วเราเราขึ้นไปตรงไหนต่อตรงนี้เหรอ นี่เรา ต้องเดินขึ้นนะฮะ อีกสามชั้นลิฟต์มีแค่ชั้นสามสิบเอ็ดนะฮะ นี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นจากตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นดู โอ้ สวยงาม พี่ อย่าปล่อยน้องนะ โอ้อันนี้เราขึ้นมาบนชั้น สูงสุดแล้วเนาะ น้องมีนว้าวเลยอะ
ขอให้สุขเสมอหน้าเทวดาให้หนุนหลัง ทั้งหินพรหมให้ช่วยค้ำรักษาเจ้าอยู่คู่นาง ขอให้มีสุขมากน้ำยมราชธรณี ผู้บารมีเทพมันตั้งกาย หมายถึงรัตนแก้วองค์เอกพระองค์ มานิยมสมพรเรื่องนำควายอยู่ คุณคุณประสงค์
ยังเดินขึ้นไปอีกนะฮะ ยังเดินขึ้นไปได้อีกนะแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นสามสองนะครับทุกคนเดี๋ยว ไปดูชั้นบนเนี่ยไปเราขึ้นไปข้างบนต่อ นะ อันนั้นมีน เอ้ายังขึ้นอีกเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมาดู
อ๋อเขามีถ่ายรายการอยู่นะคะ จอดรอแป๊บนึงค่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกันแล้วก่อนออกไปข้างนอกกันก่อน เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ได้รอดไม่ได้แล้ว นี่เป็นบริเวณชั้นที่เท่าไหร่สามสามหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินดูนะ โอ้โหเสียว
ก่อนจะเข้าสกายวอล์กเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ
ฮะ ขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้จะเป็น บริเวณสกายวอล์กนะฮะของ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเสียว แค่ถ่ายรูปก็เสียวแล้ว นี่ต้องเปลี่ยนรองเท้า
เราต้องเปลี่ยนรองเท้าอ๋อมันเป็นรอย
เด็กเด็กเด็กมีเปลี่ยนไหมฮะ บีมบีม โอ้ อยู่นี่ทางนี้ คือเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะฮะ เพราะว่ากระจกอาจจะ พอกระจกเขาใสเนาะ On the mirror, on the glass. ราคา สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท คุ้มมากเลยครับ <laughs> กล้าเปล่า
ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ยขาสั่นว่ะ ไม่กล้า
เฮ้ยน้องมีน
ไม่ไหว หวาดเสียวอ่ะไม่ไหวไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดิน ถ่ายรูปแม่หน่อยจะไม่กล้าไหม
อ่ะมีมี you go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  อ่ะเตะปล่อยปล่อยลูกก่อนเตะปล่อยลูกก่อน เออ Yes, you can do it. <laughs> Do it again. Do it again. เราเสียวเลยอ่ะเฮ้ยน้องมีนไม่กลัวเลยอ่ะ <laughs> พ่อนี่กลัวจะตายแล้ว
เต็งเต็งหันหน้ามา มองไม่เห็นอ่ะ
มันหนาพอปะวะ ไม่กล้าวะ
เจ๊เยี่ยม ลูกยืนตรงนี้
ไม่กล้าเขาไม่กล้า
ยืนตรงสันอ่ะสันนี้มันสันใหญ่ก็ได้สันใหญ่
อ่าสันใหญ่ You stay here. Many stay here. You stay. เออ
เต็งถ่ายไปแล้ว
ไม่เห็นไม่หนาเลยมองข้างล่างจะไม่รู้
<laughs>
ถ้าไม่มองไม่ต้องมองข้างล่าง
นี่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 
โอ้ยเสียวอ่ะ เสียวนะนี่บีม เฮ้ย ถ่ายรูปไปหน่อย Help me please. โอ้โคตรเสียวเลย โอ้แค่นี้ก็ แค่นี้ก็โอ้โห
เต็งยืนก่อนเต็งยืนก่อนเต็งยืน
เฮ้ยไม่เอาหรอก
ไม่เอาเต็งยืนก่อน
หำหด อ่ะนี่ไป อ่ะนี่ไปเฮ้ยไม่กล้าไม่กลัวไปเฮ้ย ไม่กลัวไปเฮ้ย
ต้องไม่มองต้องไม่มอง
ไม่กลัวไปเฮ้ย ไอเราเนี่ยเสียวเลยไปเฮ้ย พี่ลองดู ตรงนั้นเลย มาเลย เราไปมาแล้วเห็นไหม อ่ะขยับไปด้วยขยับไปด้วย ไม่เอานะไม่เอาหรอกน่ากลัวไม่เอากลัว เดี๋ยวผมลองลองเดินพาทุกคนดูนะ อันนี้เพื่อทุกคนเลยนะ โอ้โหไม่ไหวว่ะ
มือถือเต็ม
ไม่ไหวอ่ะโอ้เสียวมากเลย อันนี้ชั้นประมาณชั้นสามสิบสามหรือสามสิบสี่เนี่ย โอ้โหดู เนี่ย ดูดิ เอาสู้ๆหน่อย
เอ๊ะไปเอากล้องให้เขาไปถ่ายให้
กลับกลับ
อ่ะปิดก่อน
อ่ากลับ
อ่าเดินเลยค่ะ
ไปยัง อันนี้เป็นบริเวณ หอโบสถ์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
หอโหวต
ลองดู
ไปดูข้างล่างนะคะ
ต้องต้องเปลี่ยนรองเท้าอ่ะครับ ต้องไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
อ่า ไหนลองเดินก้าวไปทางนู้นหน่อยสิคะ อ่าสไปเดอร์แมนกำลังจะเดินไต่
ไปเดอร์แมนอะไรอย่างงี้
สไปเดอร์แมนไต่ไป
นี่นี่เราได้สไปเดอร์แมนด้วย
เอาอีกเอาอีก
ไอ้
เร็ว
ไอ้อะไรมาไอ้อะไรมา
ตัวเองกางแขนเออกางแขนอย่างที่เขาบอก ทรงตัวหน่อยทรงตัวหน่อย ทรงตัว
ไม่เสียวอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เสียวมากเลย ขออีกสักรอบหนึ่งดิ อะไรอะดรีนาลีนจะมาแล้ว
สไปเดอร์แมน
ไปพอแล้วพอแล้วเสียวมากเลยเสียวครับเสียวดี เสียแค่ห้าสิบบาทนะไม่ต้องเสียเป็นพัน ไปขึ้นเทพ ไป อันนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป จุดสูงสุดของ หอโหวตนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพาขึ้นนะ เฮ้ย เขาให้ถอดรองเท้าเหรอ เออถอดถอดข้างหน้านะฮะ โคตรเสียวเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน ตรงนี้ ห้ามใส่เข้าไปนะ
จะเป็นกระจกทั้งหมดคิดว่าพี่ลีบอก
ไม่ใช่แล้วบีม <laughs> เป็นพระ นี่เราจบเนาะหอเวทเราจบแล้วอ๋อโทษครับ ไป เดี๋ยวเขาลงไป ข้างบนสุดก็จะเป็นหอโหวตนะครับแล้วก็จะมีพุทธรูป คือชั้นนี้จะเป็นวิวดีมากนะครับเป็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ เอาไปอีกเหรอ รูปอะไร อ๋อยังไม่ได้รูป อ๋อยังไม่ได้รูป ครับอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศหอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะทุกคน ผมพามาดูนะเผื่อใครอยากดูนะว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงนะ วิวสามร้อยหกสิบองศาชั้นเนี้ยจะมี กระจกด้วยนะครับ แล้วก็มีการเดินดูวิวรอบๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นด้านบนนะนะครับ ก็จะมีกระจกเดินผ่านเขาเรียกว่าสกายวอล์กนะ เดินบนกระจกเลยอะแบบเห็นแล้วเสียวมากเลยนะ แล้วก็ จ่ายค่าเข้าห้าสิบบาทนะสำหรับผู้ใหญ่สำหรับนักศึกษาสี่สิบบาทผู้สูงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไป ฟรีนะครับเด็กน้อยไม่เกิน เก้าสิบเซนฟรีนะ ลมในนี้ลมแรง ค่อนข้างแรงเลยนะฮะ อะไร ใครนะ เพื่อนๆทุกคนนะสำหรับหอโหวดเนี่ยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ในตัวเมืองเลยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาเที่ยวนะครับเสียค่าเข้าห้าสิบบาทนะครับสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปนะ ก็เข้าฟรีครับเด็กก็เข้าฟรีไม่เกินเก้าสิบ เซนติเมตรนะส่วนสูงนะครับข้างบนก็จะมี ลิฟต์บริการแล้วก็มีห้องน้ำนะมีห้องน้ำเดี๋ยวเราลงลิฟต์กลับแล้วนะ มีห้องน้ำ บริการมีเครื่องดื่ม นะครับอันนี้เราเราเราต้องซื้อเองนะครับ นี่เราต้องซื้อ นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นอันนี้เราอยู่ชั้นยี่สิบเก้านะทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะลงดูนะฮะ ก็คุ้มนะห้าสิบบาทนะฮะใครที่ยังไม่เคยเห็นหอโหวดนะครับ
อยู่นี่ ชอบโทรศัพท์หนูแล้วหนูว่า ซื้อต่อสอง หนูหา สองหนึ่งสองสี่
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะลงมาถึงชั้นหนึ่งนะครับก็ชั้นไม่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นสาม นะครับ ก็